สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูพัฒนาการของ ฮิอุตสิรินะครับ แล้วก็คาราชินะครับ short body ตัวนี้นะครับ ตอนที่ผมได้มานะครับคาราชิตัวนี้นะครับ ความยาวแค่ประมาณ 12-13 เซนนะครับ ตอนนี้ตักขึ้นมานี่ตัวใหญ่ขึ้นมากเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อ คือผิดหูผิดตานะครับ พอ อยู่ในบ่อนะครับ ดูตัวเล็กๆนะครับ ดูตัวเล็กมากนะครับ ในบ่อแต่ว่าตอนนี้ดูสิครับ ผมว่าน่าจะประมาณ 20 ถึง 25 แล้วนะครับ 20 ถึง 25 เซน ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มากและจากแค่ 12-13 เซนนะครับ ตอนที่ได้มาตัวเล็กนะครับ ตอนนี้ตัวใหญ่มาก เป็นคาราชิ ลูกนอก ไม่ใช่ลูกนอกครับ ลูกไทยนี่แหละครับปลาไทยนะครับ ไม่ใช่ลูกนอกลูกอะไรนะครับ สังเกตว่าเขาจะ มี จุดแดงนะครับขึ้นนะครับ เป็นแดงกระจายนะครับ ก็ขึ้นเยอะนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาขึ้นบริเวณตรงที่ไม่มีเกล็ดด้วยนะครับ แล้วก็ตรงที่มีเกล็ด ตรงนี้ด้วย จะสากิดออกก็กลัวจะเยอะขึ้นไปอีกนะครับ ค่อนข้างที่จะล่ำนะครับล่ำขึ้นมา ตัวล่ำขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมใส่ยาสลบนะครับ เป็น หุ่นดีนะครับ ท้องนี่แน่นเลยนะครับ คาราชิ short body นะครับ ส่วนอีกตัวก็จะเป็น ฮิอุตสิริจากชิโนดะนะครับ เป็นปลาคาร์ฟนำเข้า ตัวนี้ผมทำคลิปแยกของเขาต่างหากนะครับ จริงๆทั้งสองตัวมีคลิปแยกนะครับ มีคลิปแยก ตัว นี้ที่ได้มาตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ตัวประมาณ 25 เซนนะครับ แต่ตอนนี้เอาขึ้นมานี่ผมว่าน่าจะมาสัก 35 นะครับ 35 ถึง 40 เป็นพัฒนาการที่ผิดหูผิดตานะครับ จริงๆตอนอยู่ในบ่อเขาจะดูตัวเล็กนะครับ สงสัยไปเทียบกับพวกตัวใหญ่ๆเขาเลยดูตัวเล็ก แต่พอตักขึ้นมาโอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับ เป็นฮิที่ดำค่อนข้างเยอะนะครับ ดำค่อนข้างเยอะ หัวเล็กนะครับ เป็นปลาที่หัวเล็กนิดเดียวเอง อาจจะเป็นลักษณะที่ไม่ทราบว่าอาจจะไม่ค่อยดีหรือเปล่า คงโตได้อีกสัก นิดหนึ่งนะครับ <coughs> ถึง 70 เซนก็โอเคแล้วครับตัวนี้ นะครับ ฮิอุตสิรินะครับ จากชิโนดะ นะครับ ให้ดูพัฒนาการนะครับ ผมมีคลิปแยกของเขานะครับ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ผมดูไม่เป็นนะครับ เพศ แต่ว่าครีบเขาไม่สากเลยนะครับ ครีบไม่สากนะครับ ครีบแก้ม เดี๋ยวนะฮะ ดูแก้ม แก้มก็ไม่สากครับ ลื่นมาก ครีบก็ลื่นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังดูไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าเขายังตัวเล็กอยู่ ดู ประมาณนี้นะครับ ผมก็ดูไม่เป็นนะครับ ก็ ใส่ยาสลบไว้นิดนึงนะครับ เขาก็จะซึมซือหน่อย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวจะตักตัวอื่นๆขึ้นมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ ในคลิปต่อไป ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ